สวัสดีครับ วันนี้ผมมีนัดเช่าพระกับน้องๆนะพอดีว่าน้องๆเขาจะเอาพระมาส่งนะอ่ะเป็นพระอะไรไปดูกันนะครับ อ้าวสวัสดีครับ
เออพี่
อ้าวสวัสดีครับ
มีพระมาปล่อย
อ่าโอเค
ของไอ้เต้มัน
อ่า
ลูกพ่อกลวยรับไหมพี่
<laughs> รูปพ่อกวยอ้าวรับอยู่แล้ว ปีห้าแปดใช่ไหม
ใช่พี่
อืมแท้ดูง่าย เหมือนกันเลยป่ะเนี่ย
เหมือนกันเลยพี่
เท่าไหร่ครับ
องค์ละสามพันห้า
สามพันห้า ต่อหน่อยต่อได้ได้ไหม เอาโอละสามพัน
องค์ละสามสองแล้วกัน
สามสองเป็นหกพันสี่อ่ะโอเคพี่รับไว้กันแล้วกัน
ใช่
อ่าเดี๋ยวพี่จ่ายเงินสดห้าพันแล้วก็เดี๋ยวพี่โอนให้อีกพันสี่โอเคไหม
โอเค
อ่าโอเค อ่าเงินสดนะห้าพัน อ่ะแล้วก็เลขบัญชีเดิมป่ะส่งมา
ในแชทอะ
ในแชทใช่ไหมอ่าโอเคเดี๋ยวพี่โอนให้โอเคนะ
เนี่ยมึงหาอยู่ไม่หาเตะ
นี่
พญาพิชัยอะ
อ่าพยาพิชัยอันนี้สายตรงของพี่เลย
พี่เอาให้มันดูหน่อยดิ
อืม
มันหาอยู่มันอยากห้อย
โอ้ นี่อันนี้บอขาด
อืม
นิยมนิยม
แต่ผมแต่ผมอยากได้น่ะ ที่คอที่คอพี่มากกว่า
เอาอย่างละ โอ้พี่คอพี่เป็นกระไหล่ทองนะแพงนะอันเนี้ยอันนี้ก็มีกระไหล่ทองเนี่ยเอาแบบนี้ไหม
ไม่เอาอ่ะพี่ผมอยากได้อันเนี้ยเนี่ยที่คอพี่อ่ะใช่
อยากได้อันนี้เลย อันนี้พี่ใช้อยู่นะ
อยากได้อันเนี้ยมากกว่าพี่
โอ้โห
มึงเล่นในคอพี่เอกหน่อยเนี่ย
ใช่
เล่นในคอแล้วแพงนะตรงเนี้ยเพราะว่าพี่ทำทองมาเก็บสองหมื่นนะ จะเอาถ้าเอาองค์เนี้ยเนี่ย สามหมื่นห้าถ้าองค์เนี้ย หมื่นห้านะองค์เนี้ยหมื่นห้าองค์เนี้ยสามหมื่น เอาไง
มึงชอบกระไหลหรือชอบทองแดง
อันนี้ก็กระไหลเหมือนกันนี่ก็กระไหลเหมือนกัน
ชอบกระไหล่จะชอบชอบที่คอพี่อะดิ จะเอาที่คอพี่อ่ะ
อืม เอาที่คอเลยไหม
ใช่เอาที่คอเลยอ่ะ
โอ้โหเอาไงดีครับนี่ <laughs> เพิ่งมีครั้งแรกนะครับนี่ลูกค้าจะเช่าพระที่คออ่ะส่องก่อนนะอ่ะส่องถ้าชอบเพื่อชอบอ่ะพี่จะให้นะโอ้เอาพระมาปล่อยนะกลายเป็นว่าเอาพระมาปล่อยแล้วกลายเป็นว่าจะมาเช่าต่อเลย
ดูดิ
ส่องก่อนไหมอ่ะ เอาให้ชอบนะ เอาให้ชอบเอาให้ชอบ สามหมื่นห้าไม่ลดสักบาท ถ้าองค์นี้ต่อรองได้นะ
เท่าไหร่
องค์นี้สามหมื่นห้าเพราะว่าทองทำมาสองหมื่นอันเนี้ย เอาเนี้ยหมื่นห้า กระไหลเหมือนกันบล็อกเดียวกันเลย สวยเหมือนกันสวยแชมป์เหมือนกัน
ให้ผมมาดูให้นี่แหละ
เอาไหมถ้าเอาก็สามหมื่นห้าอันนี้ราคาทอง
เอาพร้อมทองมาเลย
เออ
จะได้ไม่ต้องไปเลี่ยมเสียเวลาเลี่ยมอีก
เอาอยากเขาอยาก เขาอยากได้องค์นี้อยู่แล้วครับพี่เอาองค์นี้แหละพี่
อื
มันสวยอยู่
ใช่
มสวยมันสวยทั้งคู่มันสวยทั้งคู่นะอ่ะองค์นี้อ่ะโอเคนะ
อุดหนุนพี่เอกไป พี่เอกต้องไปเลี่ยมใหม่อีกอะ
สัก เออพี่ต้องไปเรียกใหม่อะเนี่ยอ่ะโอเคพี่
อ่าองค์นี้ครับพี่
พี่ไม่บวกกำไรนะเนี่ยเพราะว่าเป็นน้องนะที่ว่าเอาเงี้ยแล้วก็ อ่ะนะพี่แบ่งให้ก็แล้วกันนะสามหมื่นห้าไม่ลดสักบาท
ครับพี่
อ่าแล้วโอนยังไงโอนให้มาใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอนให้พี่
อ่า
ให้ผมโอน
หัก
อ่า
ให้
หักกับค่าพระเมื่อกี้อีกพันสี่อ่ะ
อ่าพันสี่ก็เท่ากับว่าต้องโอนให้พี่อีก
พี่
สามหมื่นห้าลบพัน
สามหมื่นห้า
พันสี่
ลบพันสี่
อืมเท่าไหร่
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสามอ่าโอเคต้องโอนให้พี่สามหมื่นสามหกร้อย
หกร้อยครับพี่ ครับพี่
อ่าโอเคครับผม
มันมันบัญชีเดียวใช่ไหมครับพี่
อ่าเอาเอาบัญชีครับผมบัญชีเดิม
อ่า อ่าครับพี่
อ่าโอเคครับผมครับครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับพี่ ครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
อ่าสวัสดีครับ
โอ้วันนี้มีอะไรชมบ้างเนี่ยครับพี่พี่เอก
ก็ วันนี้มีของน้อยนะครับก็มีอ่าหลวงพ่อคูณปู่หลิวแล้วก็พระยาพิชัยนะหลักแล้วก็มีหลวงพ่อเกษมนะ
อื ม เดี๋ยวขอดูหลวงพ่อเกษมองค์นี้หน่อยได้ไหมพี่
ก็เกษม
กะกะไหล่ใช่ไหมพี่อันนี้พับผ้าเดี๋ยวพี่
กะไหลครับพับพากะไหลครับ
อืมขอขอชมหน่อยนะพี่นะ
ครับ
เท่าไหร่เดี๋ยวพี่องค์เนี้ยพี่
องค์นี้สามพันครับเปิดไว้สามพัน
อืม สวยกิ๊บเลยเนี่ยพี่
อืมสามพันชอบต่อรองได้ครับ
เฮ้ยพี่แล้วในคออะไร
อ่าเป็นหลวงปู่ทวดบัวข้างหลวงปู่ดูไอ้หลวงปู่ดีบัวข้างนะครับ
ขอขอขอดูหน่อยนะพี่
ครับผม
อืม เท่าไหร่เดี๋ยวพี่องค์เนี้ย
เพราะองค์นี้ผมไม่ได้ปล่อยครับเพราะว่าเอามาแขวนใช้เองนะครับ
อื้อหือคมกริบ
เมื่อเช้าก็มีน้องอ่ะมาเอาจากคอไปแล้วก็เลยอ่าองค์นี้ก็เลยใช้อยู่นะฮะ
อ้าว ไม่เป็นไรเมื่อเช้าก็แบ่งผมอีกองค์นึงพี่แหม
โอ้โหจะโดนอีกแล้วเนี่ย้
โอ ในร้านไม่เอาแล้วจะเอาแต่ในคอเดี๋ยวนะพี่
เออในคอวันนี้โดนในคอสององค์เลยเนี่ย
เท่าไหร่เดี๋ยวพี่
โอ้ยหนักใจแล้ววันนี้โดนสององค์เลยนะเนี่ยโดนในคอสององค์เลยนะ
สวยเนี่ยพี่
เอาอย่างนี้แล้วกันนะถ้าอยากได้นะผมเอาราคาเนี่ยแบบเน็ตๆเลยนะ นะเอาสามหมื่นห้า
อืม ฟิตฟิตเลยนะเนี่ยพี่พร้อมทองเลยนะ
ฟิต พร้อมทองครับคือแรงๆอ่ะเล่นกันอยู่ประมาณหกเจ็ดหมื่นอ่ะตอนนี้ราคา drop ลงมานิดนึง สามหมื่นห้า
ทุ เอาแบบ ทวนได้ไหมพี่จะกลับบ้านแล้วเนี่ยทวนได้ไหม
โอ้นี่เอาจากคอจะลดราคาอีกแล้วเนี่ย
นิดเดียวเนี่ยพี่เอาไปใช้งานเลยเนี่ย
เอาอย่างเงี้ยเอาเดี๋ยวพี่แบ่งให้เอาสามหมื่นสอง สามหมื่นสองแล้วจบกัน
สามหมื่นสองเหรอ
ครับ
ทองกี่กรัมเนี่ยพี่
ทองประมาณสองสองกรัมกว่าเกือบเกือบสามกรัมนะครับแต่ว่าหลวงปู่ดูก็แรงอยู่แล้วครับบัวข้าง
สิบสองนะ
เน็ตเน็ต ทองก็มีประมาณทักเจ็ดพันอ่ะ
เอา
พระเหรียญแค่สองหมื่นห้าเอง
เอาจัดไปพี่สามสิบสองพี่
อ่า ครับผม
เดี๋ยวผมจัดการให้พี่
อ่าโอเคโอนนะโอนนะอ่าครับผมโอนนะโอนนะ
จะกลับบ้านแล้วนะ ปล้นในคอนี้ปล้นในคอปล้นในคอ
โอเค อ่าบอกเลขบัญชีนะฮะเอาเลขบัญชีนะครับ
ได้ได้ครับพี่เดี๋ยวขอเลขนะ
อ่าธนาคารกรุงไทยนะครับ
ได้ครับพี่ครับ
อ่า
อ่าขอเลขหน่อยครับ
กรุงไทยนะครับอ่า
ครับพี่ ถามแล้วพี่เนาะ
อ่าทรงเดชนะครับ
ทรงเดชโอเคนะพี่
อ่าราคานี้มี มีมีถูกนะ
อือขอบคุณครับพี่
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยนะพี่เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะโอเคนะพี่นะโอเคนะพี่นะ
โอเคครับผมขอบคุณครับรวยๆเฮงๆครับ
โอ้ขอบคุณครับพี่เอกครับ
ครับสวัสดีอ่ะใครมีพระแท้แล้วอยากแบ่งปันนะครับเรายินดีรับเช่านะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากเราโปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ